เทหน้าตัก กราบสวัสดีชาวเทหน้าตักทั้งหลายครับวันนี้เทหน้าตักพากย์ไทยจะขอนำเสนอ play การเล่นที่สวยสดงดงามอย่างกับภาพนิมิตในฝันในรายการ APT Main Event รอบ Day 2 ในศึก Asian Poker Tour Jeju South Korea 2024 เริ่มเกมมาก็เหมือนกับทุก hand ครับหมอบกันเป็นแถวจนมาถึงตำแหน่ง hijack chip leader ประจำโต๊ะอย่างเนียมดารี่ครับไม่รู้อะไรดลใจให้พี่แกเลือก action สุดแปลกแหวกตำราด้วยการ call เข้ามาเฉยๆซะอย่างนั้นหวังจะเห็น flop ในราคาที่ไม่แพงแน่ๆครับแต่มันบอกเลยว่าไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าตำแหน่ง button ครับเป็นทางซุยกาชุนมีไพ่ king queen suited นะครับผมไม่รอช้าทั้งสิ้นครับไพ่ก็ดีตำแหน่งดีคารมไม่ต้องมีทำหน้านิ่งและตัดสินใจครับ open raise ออกไปที่จำนวน 18,000 ชิปแล้วก็มาถึงตำแหน่ง big blind ครับชานเอินหาวครับแง้มไพ่ลุ้นขึ้นมาโอ้โห สบายมากครับ call ป้องกัน blind อย่างไวด้วยไพ่คู่ 5 action วนกลับมาที่เนียมดารีอีกครั้งครับเอาละงานนี้ถ้าติด flush ใน pot three-way แบบนี้ครับกินนุ่มแน่นอนแล้วก็ยังไง call ตามไปอีกทีแม่สายลุ้นตัวจริง flop เปิดออกมาเป็น king 4-2 เช็คเรียงกันมาอย่างรวดเร็วครับพี่ซุยกาชุนครับมี top pair อยู่ประกอบกับการที่เล่นตำแหน่งสุดท้ายแบบนี้ไม่รอช้าครับ bet โจมตีต่อเนื่องทันทีที่ 15,000 ชิปและก็เพียงพอที่ทำให้นักลุ้นตัวจริงอย่างนามดารี่ครับผมหมอบลงไปได้โอ้โห turn เปิดออกมาเป็น 6 ครับผมซุยกาชุนครับยังคงหา value เพิ่มมูลค่า pot อย่างต่อเนื่อง bet ออกไปอีกครั้งแบบไม่ใหญ่มาก 38,000 ชิป บอกเลยว่างานเข้าแล้วครับสำหรับพี่ชานเอินหาวครับโดน bet เข้าใส่ต่อเนื่องแบบเป็นชุดแบบนี้ครับแถมเธอยังพัฒนาขึ้นมามีไพ่อย่าง gutshot อีกครับทำให้พี่แกไม่อยากจะหมอบทิ้งโอกาสที่จะ take pot ใหญ่ๆแบบนี้ลงไปครับพี่แกเลือกที่จะ call ตามมาอีกทีทำให้ตอนนี้ครับ pot เนี่ยนะฮะ cover stack ของทั้งคู่ไปแล้วเรียบร้อยริเวอร์เปิดออกมาเป็น 6 อีกใบครับทำให้พี่ซุยกาชุนแสดง action โยน time bank แบบนี้ต้องมาคิดไตร่ตรองมองดูให้ดีและก็ตัดสินใจ all in เทหน้าตักออกมาครับว่าแน่นอนละฮะความกดดันต่างๆนานามันถูกโยนกลับไปอยู่ที่ชานเอินหาวเต็มๆเลยครับและพี่แกตัดสินใจหมอบทิ้งไพ่ไปในที่สุดครับโอ้โห ผมบอกแล้วครับว่า hand นี้จะเป็น hand ที่ perfect play สุดๆตั้งแต่ Open Raise ที่ Pre Flop และก็ Value Bet เล็กๆที่ Flop และก็ turn ด้วยไซส์ที่สุดสวยทำให้ pot ครับมัน cover stack ของทั้งคู่จัดเต็มที่ River ด้วยท่า All In เทหน้าตักทำให้ได้ value จาก Pocket Five ไปแบบเต็มๆและถ้าใครครับที่ชอบสไตล์การเล่นแบบนี้อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์จากเทหน้าตักส่วนวันนี้ครับผมเบลขอฟนามขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า